สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาถึงโรงแรมประมาณ2ทุ่ม เช็คอินเสร็จก็ออกไปเดินเล่นต่อนิดหน่อย คลิปนี้เราจะพามาเที่ยวบอสตัน เป็นสถานที่ที่เราอยากมาให้ได้ เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และก็เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ รวมถึงสถานที่ระดับโลกอย่าง MIT Harvard แล้วก็พิพิธภัณฑ์ต่างๆ มากมายค่ะ สำหรับทริปนี้เราตั้งใจมาหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ รวมถึงสภาพแวดล้อมที่คนเก่งๆทั่วโลกใช้เรียนกัน ว่าเป็นยังไง ที่นี่มีอะไรพิเศษ และทำไมถึงเป็นจุดหมายของนักเรียนแล้วก็นักวิจัยจากทั่วโลกค่ะ ตอนนี้เรามาเดินเล่นอยู่ที่ Boston Public Garden นะคะ ตรงนี้มีหลายจุดที่น่าสนใจเลย หนึ่งในนั้นก็คือรูปปั้นของจอร์จวอชิงตัน รูปปั้นนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1869 เพื่อเป็นเกียรติให้ประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกา จุดเด่นก็คือท่าขี่ม้าที่ดูสง่างามมากๆ เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่คนมาเที่ยวต้องแวะถ่ายรูปกันค่ะ วันนี้ในสวนก็จะมีจัดกิจกรรมวิ่งมาราธอนของ Girls on the Run ด้วยนะคะ เป็นงานวิ่งสำหรับเด็กผู้หญิงที่จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนให้มีความมั่นใจในตัวเอง ผ่านกิจกรรมกีฬาแล้วก็การวิ่งบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ จากนั้นเราก็นั่งรถไฟใต้ดินมาที่ Harvard ค่ะ มหาวิทยาลัยนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1636 ทำให้เป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา ก่อนเข้าชมมหาลัยเราก็ไปทานข้าวที่ Harvard Square แล้วก็เดินช้อปปิ้งของฝากเล็กน้อย จากนั้นก็เข้าไปชมภายในมหาวิทยาลัยค่ะ บรรยากาศภายในค่อนข้างสงบเลยค่ะ เพราะว่าเราไปวันอาทิตย์พอดี ตึกส่วนใหญ่ใน Harvard Yard แล้วก็บริเวณรอบๆจะเป็นตึกสีแดงแบบ Brick Buildings บางตึกก็สร้างขึ้นช่วงประมาณปี 1800 แต่ก็ยังรักษาสไตล์ดั้งเดิมแล้วก็เอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยได้ดีเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะไปที่ Harvard Art Museums ค่ะ โดยจะมีทั้งหมด 4 ชั้น พิพิธภัณฑ์นี้รวบรวมหลายคอลเลกชันเอาไว้ด้วยกัน ทั้งงานศิลปะยุโรป เอเชีย แล้วก็อเมริกา รวมถึงภาพวาด ประติมากรรม แล้วก็งานศิลปะร่วมสมัยอีกหลายชิ้น ถือเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ใหญ่และก็สำคัญที่สุดของสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ งานที่เราชอบที่สุดใน museum นี้จะเป็นงานแกะสลักลงบนไม้สนเคลือบทองหรือว่า Polychrome and Gilded Pine ซึ่งถือเป็นศิลปะที่มีชื่อเสียงที่สุดของสเปนในศตวรรษที่ 16 ที่รวมศิลปิน ช่างฝีมือ แล้วก็ผู้ร่างแบบจากหลากหลายสาขาเข้าด้วยกันเพื่อแกะสลักเรื่องราวในพระคัมภีร์ค่ะ MIT เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องวิศวกรรมและเทคโนโลยี รวมถึงวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์และนวัตกรรมค่ะ เรามาที่ MIT Museum ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เราชอบมากที่สุดในบอสตันเลย เพราะว่าเต็มไปด้วยนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่น่าสนใจ ทุกอย่างที่จัดแสดงทำให้เราได้รับแรงบันดาลใจเยอะมาก
Many, many people at MIT have inspired me at different points in my career, but probably the most enduring.
ส่วนงานที่เราชอบที่สุดก็คือ Print My Sleep ค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่แปลงข้อมูลการนอน เช่น อัตราการเต้นของหัวใจ ระดับออกซิเจนในเลือด และการเคลื่อนไหวขณะนอนหลับ แล้วจากนั้นก็ใช้ Ceramic 3D Printing ปริ้นออกมา โดยแต่ละชิ้นจะมีรูปทรงไม่ซ้ำกันตามข้อมูลทางสุขภาพของแต่ละคนในขณะนอนหลับค่ะ
House was near a village, near the sea. I found myself on foot with someone.
ที่นี่ไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์แต่ยังเป็นสถานที่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อน มีกิจกรรมสนุกๆให้ทำแล้วก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ
I can dance, and I'm always working on new ones.
I was like a picture like for my mother. I should pick it up a little for my mother. I think like shoes. But if it's fine, like because I mean, like some of my friends were like, they want to stop after the beach they
ต่อไปเราจะมากันที่ Isabella Gardner Museum ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนที่ไหนเลย โดยจุดเด่นของที่นี่ก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลางอาคาร จะมีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์เปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล ในแต่ละชั้นจะจัดแสดงงานศิลปะที่ได้รวบรวมมาจากทั่วโลกตั้งแต่ยุคเรเนซองส์ไปจนถึงศตวรรษที่ 19 ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพวาดค่ะ การจัดวางของภาพก็จะมีการเชื่อมโยงกันทั้งรูปแบบ เรื่องราว แล้วก็โทนสี ทำให้เวลามองแล้วสบายตามากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวว่าได้ของอะไรจากบอสตันบ้างนะคะ ก็อันแรกเลยก็คือไป Harvard ก่อน ก็ได้เป็น Harvard Art Museum ก็เป็น tote bag นะคะ ก็สีเขียวจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ เอะเราเล่น ประมาณ 32 ดอลลาร์ คือแพงนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันใหญ่ดี แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ใช้ตอนอยู่ไทยด้วย ก็เลยตัดสินใจซื้อเลย เพราะว่าแบบตอนแรกจะออกจาก museum แล้ว แต่ว่ายังคิดไปคิดมาแล้วรู้สึกว่าเออยังอยากได้อยู่ ก็เลยเดินกลับเข้ามาซื้อใหม่ ก็เพื่อนก็ได้เหมือนกัน คนละใบ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นของที่ได้จาก Trader Joe's วันนี้นะคะ ก็จะรีวิวด้วย น้องคืออะไร น้องเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งแล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตนะคะ
ไม่ค่อยชอบคู่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นกล้วยโอเคอันนี้ก็จะเป็นกล้วยเอามาเติมเพิ่มพลัง boost energy เป็นแหล่งโปรตีนที่นักกีฬาเขาก็กินกันก็เลยส่วนใหญ่เวลาหิวตอนดึกๆก็จะกินกล้วยเป็นหลักสองอันเม็ดมะม่วงหิมพานต์เอาไว้กิน boost energy เหมือนกันกินถั่วรองท้องแล้วก็อันนี้ก็เอากลับไปอีทาก้าด้วยแอปเปิ้ลอีกแล้วแอปเปิ้ลอีกแล้วเอามากิน boost energy แล้วก็อันต่อไปจะเป็น wrap ซึ่งเอามากินเป็นอาหารเย็นนะคะข้าวเย็นดินเนอร์ของเราวันนี้ก็จะเป็น wrap ถ้ากินไม่หมดก็เก็บไว้กินพรุ่งนี้ต่ออันนี้เขาเรียกว่า blackberries นะคะก็เอามากินเอามาลองกินแต่ต้องไปล้างก่อนกินแม่น่าจะชอบแต่ว่าขอกินก่อนนะแม่
แล้วก็อันต่อไปจะเป็นของแล้ว อันนี้จะเป็นหมวกเอามาใส่เอง เพราะว่ามันน่ารักอะไม่เคยเห็นที่ไหนก็เลยซื้อมา น่ารัก แล้วก็อันต่อไปจะเป็นของที่ได้จาก MIT นะคะ คือเราค่อนข้างแบบซื้อของจาก MIT เยอะ เพราะว่ามันน่ารักอะมันดูแบบ inspiring ด้วย อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวซื้อไปให้พ่อแล้วก็ให้น้องด้วย น้องชายหนึ่งตัว พ่อหนึ่งตัว คนละตัวนะ ส่วนอันนี้ซื้อไปให้อาจารย์นะคะ น่ารักดีอะเป็น lab note นะคะ เอาไว้ใช้
เก็บก่อนเก็บก่อน
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า tote bag อีกใบหนึ่งที่ซื้อให้ตัวเองนะคะ ก็คือเป็น Great Women of Science นะคะ เห็นแล้วรู้สึกว่าแบบ encouraging แล้วก็ inspiring ดี ก็เลยคิดว่าเอามาใช้ตอนที่เรารู้สึก burn out นี่ก็จะเป็นน้อง Beaver นะคะ ก็จะเป็นมัสคอตประจำ MIT ก็ซื้อมาจาก Museum Shop เหมือนกัน น่ารักมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ก็คือเป็นน้อง Beaver แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ MIT อีกอันหนึ่งของ MIT Museum Shop นะคะ เอาไว้ใส่กระเป๋าให้ แล้วก็ให้เป็นของขวัญอาจารย์ จบแล้ว บ๊ายบาย เจอกันนะ